สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ สิบเอ็ด นาทีค่ะ เป็น Intense App นะคะ เรามาเริ่มท่าแรกที่ plank กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ แต่ละท่าจะทำต่อเนื่องกันไปเลย ไม่มีพักนะคะทุกคน สู้ๆนะคะ แค่ สิบเอ็ด นาทีค่ะ ตอน plank นะคะ เราจะไม่กั้นหายใจเด็ดขาดนะ ตัวเราจะนิ่งๆไว้นะคะ เกร็งหน้าท้องค่ะ ทำตัวตรงเหมือนไม้กระดาน กดก้นลงมา อย่าให้ก้นโด่งเด็ดขาดนะคะ เราไปต่อที่ plank twist ค่ะ เราจะบิดนะคะ ตัวสะโพกของเรานะคะ ไปแตะที่พื้นของ mat อีกข้างหนึ่งนะคะ บิดไปซ้ายขวาโดยที่พยายามเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนนิ่งที่สุด ถัดไปเราไปกระชับหน้าท้องทางด้านข้างกันบ้างนะคะ เราจะทำ side plank นะคะ ใครมี dumbbell นะคะ สามารถมาวางเอาไว้ที่ด้านบนของสะโพกเพื่อเพิ่มแรงต้านได้นะคะ ใครไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ไหวท่านี้สามารถพับวางเข่านะคะ ที่อยู่ติดด้าน mat ข้างล่างนะคะ พับไปด้านหลังได้ ใครไหวนะคะ เท้าสองข้างวางติดกันนะคะ ไม่ลงพื้นค่ะ เดี๋ยวเพื่อนสลับข้างมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ สู้ๆนะทุกคน ท่าถัดไปให้เพื่อนๆสลับลงมานอนหงายเลยนะคะ เราจะทำ crunch แล้วก็ leg extension ค่ะ ใครมี dumbbell นะ ถือไว้ด้วยได้ค่ะ จะเพิ่มตัวแรงต้านของเราให้มากขึ้น ท่านี้นะคะ เราจะยกตัวขึ้นมา crunch งอนะคะ แล้วขาเนี่ยยิ่งเรายืดไปไกลๆนะคะ ยิ่งห่างออกจากลำตัวมากเท่าไหร่นะ เราจะยิ่งฟิลมากขึ้นนะ ให้หน้าท้องของเราเนี่ยได้รับน้ำหนักมากขึ้นค่ะ ตอนนั้นตัวขึ้นมาหายใจออกนะคะ ต่อเนื่องกันเลยนะกับท่า knee flutter kick เพื่อนๆ เป็นการกระชับหน้าท้องด้านล่างได้ดีเลยค่ะ ใครไหวนะคะ ยกศีรษะขึ้นมา ถือ dumbbell ไว้นะคะ เพิ่มแรงต้าน เตะขาขึ้นลงนะคะ ทำช้าๆ แล้วก็โฟกัสค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก challenge นะคะ ทำเร็วๆ ตีขาเร็วๆ ก็จะยิ่ง feel มากขึ้น ในท่านี้นะคะ figure eight ค่ะ เราจะทำ dumbbell นะคะ สลับไปเหมือนเป็นเลขแปดค่ะเพื่อนๆ สอดใต้ซ้าย สอดใต้ขาขวานะคะ สลับไปโดยที่พยายามให้ตัวหน้าท้องของเรานะคะ นิ่งเอาไว้ค่ะ แล้วก็ตาของเรานะคะ มองไปทางด้านหน้าค่ะ ในท่านี้นะ เราจะถือ dumbbell ไว้นะ แล้วก็เราจะออกแรงที่ขานะคะ ปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะ ยกศีรษะขึ้นมานะคะ เราจะรู้สึกหน้าท้องของเราเนี่ยต้องรับน้ำหนัก แล้วก็เกร็งที่หน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวท่าต่อไปเราไม่เราจะไม่ใช้ dumbbell แล้วนะคะทุกคน เราจะทำเป็น side plank dip ค่ะ ก็มาโฟกัสที่หน้าท้องด้านข้างนะคะ หรือว่าตัว oblique muscle ค่ะ ให้เราวางข้อศอกไว้ที่พื้นเลยนะคะ พยายามให้หัวไหล่กับข้อศอกเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะยกตัวนะคะขึ้นลงช้าๆนะคะ โฟกัสเกร็งหน้าท้องทางด้านข้างไว้ค่ะ ขาของเราทั้งคู่นะคะจะวางติดกันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ไหวท่านี้นะ สามารถงอขาได้นะคะ จากนั้นนะสลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทุกคนคะเรามาถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ สู้ๆนะ เพื่อหน้าท้องเพื่อ sixpack นะคะ เพื่อร่อง สิบเอ็ด ที่ชัดของเรานะคะ สำหรับท่าโปรดอีกท่าหนึ่งของแจนะคะ Russian Twist ค่ะ แจใช้ dumbbell นะคะ มา twist เพื่อเพิ่มความความ challenge ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมาด้วยนะคะ เราจะเอนลำตัวไปทางข้างหลังเล็กน้อยนะคะ เพื่อว่าให้หน้าท้องของเราเนี่ยรับน้ำหนักไว้ ท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เกร็งแล้วก็ไม่เอนตัวไปข้างหลังเนี่ย เพื่อนๆจะไม่รู้สึกโดนอะไรเลยนะคะ เราก็จะต้องเอนไปด้านหลังเล็กน้อย ถัดไปค่ะเพื่อนๆเป็นท่ากึ่งพักนะคะ เป็นท่าโบ๊ทโฮค่ะ เราจะนอนลงมาเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไหวสามารถยกศีรษะขึ้นมาได้นะคะ ขาเราจะงอค่ะ แล้วเราก็จะค้างแบบนี้นะคะ นิ่งไว้ค่ะ ให้แกนกลางลำตัวของเราเกิดการเกร็งนะคะ แล้วก็ขาของเราเนี่ยจะงอทำเป็นมุม เก้าสิบ องศาไว้ค่ะ ท่าถัดไปนะคะ ท่า heel touch ค่ะ เราจะเอี้ยวตัวนะคะ ไปแตะที่ข้อเท้านะคะ สองครั้งนะ ในแต่ละฝั่งค่ะ ออกแรงจากหน้าท้องทางด้านข้าง บิดเอวไปเยอะๆค่ะ ใครอยากได้เอวที่กระชับนะคะ แล้วก็สลายไขมันนะ ท่านี้ค่ะ เป็นท่าที่โดนกล้ามเนื้อทางด้านข้าง แล้วก็กระชับเขาได้ดีเลย ในท่านี้ถ้าเกิดใครไหวนะคะ ยกตัวขึ้นมาเป็น full sit up เลยค่ะ เราจะเหยียดขานะคะ ตึงค่ะ แล้วเราก็จะออกแรงจากลำตัวยกลำตัวขึ้นมานะคะ ค่อยๆตอนยกนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ผ่อนไปให้รู้สึกว่าตอนที่เราเอนตัวไปทางด้านหลังเนี่ย หน้าท้องของเราจะค่อยๆโดนเหยียดออกไปนะคะ แล้วพอเรางอขึ้นมานะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดนะคะ กระชับแกนกลางลำตัวหรือว่า core muscle กันด้วยท่านี้เลยนะคะ ท่า dead bug ค่ะ เป็นท่าที่ดีมากๆท่าหนึ่งเลย ให้เรานะคะ เปิดแขนไปทางทางด้านหลังนะคะ พร้อมกันกับเปิดขานะคะ เป็นการสลับแขนกับขา โดยที่พยายามรักษาแกนกลางลำตัว แล้วก็กดหลังล่างลงไปให้นิ่งที่สุดค่ะ ต่อเนื่องในท่า crunch เลยนะคะทุกคน เป็นท่ายอดฮิต ใครที่ออกกำลังกายมาแล้วสักพักนะคะ ก็ยังเป็นท่าที่ดีอยู่ท่าหนึ่งเช่นกันนะคะ เราจะงอตัวหน้าท้องของเรานะคะ ท่านี้ถ้าเกิดว่าทำผิดเนี่ย เราจะออกแรงจากตัวศีรษะยกขึ้นมาสูงๆ ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาสูงเลยนะคะ เพียงแค่ให้รู้สึกว่าหน้าท้องของเรางอแล้วก็ทำงานเท่านั้นเอง ใครออกแรงจากคอนะ ระวังจะปวดคอด้วย ในท่า oblique crunch นะคะ ให้เรานอนตะแคงทางด้านข้างค่ะ ออกแรงนะคะ ยกขาขึ้นมาทั้งคู่ค่ะ แล้วเอี้ยวมือนะคะ ที่อยู่ทางด้านบนนะคะ ไปแตะที่ข้อเท้าค่ะ ท่านี้อาจจะ challenge นิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกไม่ไหวนะคะ สามารถงอขาทั้งคู่นะคะ หรือว่าจะพยายามยกเพียงแค่ขาข้างหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มือเรานะคะจะวางไว้ที่แมทนะคะ วางไว้ที่ด้านหน้าของเราเพื่อเป็นการ balance ตัวค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆสลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ จะได้ balance กันทั้งสองฝั่งนะ ถัดไปค่ะเป็นท่า plank leg lift นะคะ เราจะ plank ลงมาค่ะ แล้วเราก็จะยกขานะคะขึ้นไปทีละข้างนะคะ ท่านี้นอกจากจะได้รักษาแกนกลางลำตัวได้ฝึกโทนนิ่งแล้วเนี่ย เรายังได้ที่ขาแล้วก็แขนแล้วก็หัวไหล่ด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นท่าเดียวที่ได้ครบทั้งเกือบจะ total body เลยนะคะทุกคน ยกขาขึ้นทีละข้างนะคะ ถัดมาค่ะทุกคนใกล้จะจบแล้วนะคะ สลับมานอนหงายเลยค่ะ เราจะทำเป็น opposite hand to toe touch นะคะ เราจะใช้มือของเรานะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็เอื้อมมือไปแตะกับข้อเท้านะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำขาตึงได้นะคะ จะรู้สึกฟีล เพราะว่าเราต้องออกแรงจากหน้าท้องนะคะ ยกตัวลำตัวของเราขึ้นมานะคะ ตอนยกตัวขึ้นมาหายใจออกค่ะ ตอนลงไปหายใจเข้าท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำ leg raise hold ค่ะ ถ้าเกิดใครไหวนะยกศีรษะขึ้นมา แล้วก็ทำขาเหยียดตึงเลยค่ะ ยิ่งเรานะคะเหยียดตึงแล้วก็เอาขาให้ห่างจากลำตัวมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะรู้สึกฟีลมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวนะ สามารถงอขาแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าพยายามให้นิ่งที่สุดเลย ถ้าเกิดใครไหวนะคะ เหยียดขาตึงมาเลยค่ะ อยู่กับใจตรงนี้อีกนิดเดียวนะคะเยี่ยมมากเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ จะฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ